ได้น้ำหมอเรียบร้อยแล้ว
นี่
หนูไม่เอาเอง
ไหน
ไอ้หนูกายเอาหนูแกไอ้กินนี้ กินได้ฟังเนี้ย มันอีกกากไหมอ่ะ
เอ๊ะ ฮะ
อีกกากไหม
ไอ้ลูกหลักไม้เหรอนะ
<laughs>
ตัดไหลเหรอ
đấy đấy
กินข้าวเลย
dạ กดมือ
มันโหน่งมากเลยอ่ะ
ไม่เอาหู
เอ๊ะเอ๊ะเกินฮารุฮารุฮารุ
เฮ้ยไม่กินกันเยอะไม่กินได้ปื้
อืม
ไม่กินไม่ไก่มดเลยกันเยอะเห็น
มากินข้าวในวัดนะ
ไม่ใจว่าอัน
นี่เขาเลี้ยงขนมหวานขนมจีน
เอาเฉาก๊วยลุงกินเฉาก๊วยสิอร่อยไหม นาลุงกินอร่อยเลย
ไม่รู้กรดมัน
ไหนแม่ทวดหลานลูกทวดทวด
ทั่วทั่วเดี๋ยวเวียนมาอีกรอบนึง ทั่วถ่ายแล้วเมื่อกี้
เอาเฉาก๊วยเฉาก๊วยสีดำ
ร้อยร้อย
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
ของทวดจะหก
ไหนน้องลุงกินอะไร
ไม่กินหน่อย
เฉาก๊วย
นี่เดี๋ยวนี้เฉาก๊วยเห็นไหม
อย่าอย่าอย่า
กินดูที่อร่อยไหม
เอ้ยอ้ำอ้ำ
อ้าม
เห็นไหม
ยกฉันมาด้วยทวดยกฉันมาด้วย
อืม
น่ากินเลยมะม่วงน่ากินเลย <laughs>
เนื้อนะลุงกินเลยเอาเร็ว
น้องสมายน้องสมายล่ะทำอะไรอยู่
ไม่จับไหม ห้ารู้
นี่น้องสมายอยู่นี่ อยู่กับแม่อ้อมนี่
อืม
เห็นยังเห็นยัง
มันไม่กินจังจานเลย
น้องสมายอยู่นี่น้องสมายอยู่นี่
อืม
น่าลุงด้วยไหม
เออไม่เลวกันจริง
โอ้ยทวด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  ไหนทวดอยู่ไหนนะทวดอยู่ไหนนะ นี่ ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่ง ทวดแอบทวดแอบทวดแอบ กินใหญ่เลยอร่อยไหมทวดแอบ
ไอ้นั่นทำไมตรงนั้นสกปรกเห็นไหมสกปรก
อร่อยอร่อย
เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้